ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นช่องผมอีกแล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวปืนที่โลกลืมเหมือนเดิมนะครับเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าผมจะช่วงนี้จะทำบ่อยนั่นเองนะครับผมเพราะมันมีปืนหลายปืนที่แบบเขาเรียกว่าคนก็ไม่ค่อยหยิบมาเล่นผมก็เลยอยากหยิบมาตายนั่นเองนะครับไม่ได้หยิบมารอดนั่นเองนะครับจะเอาอะไรไปรอดกับปืนอย่างงี้นั่นเองนะครับผมก็ทำการมาหาเป็นปืน เอส เอ แปดห้า เอ็ม นั่นเองนะครับปืนนี้ผมก็เล่นในแฝงตัวบ่อยแล้วก็เคยเล่นตัวเปล่าแล้วหยิบมายิงคนบ่อยผมจะพูดตามตรงว่าแม่งโคตรกากครับท่านผู้ชมแต่เมื่อในความมันกากเราก็มาลองเล่นกันดูหน่อยแล้วกันนั่นเองนะครับว่ามันจะไปยิงคนแล้วจะทำให้ผมมีชีวิตรอดไหมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับปืนนี้ผมก็จะซื้อในราคาแพงสุดของร้านค้าเลยแล้วกันนั่นเองนะครับผมก็มันมัน มันก็ตามนั้นนะมันมันไม่มีอะไรเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่าเขาแต่งอะไรมาให้เรามั่งนั่นเองนะครับ โอเคเขาจะแต่งเป็น scope คูณเจ็ดให้เราอย่างนั้นผมจะเล่นเป็นด่านช่องเข่าแล้วกันนะครับผมแล้วก็แต่งเป็นกระบอกเก็บเสียง เอส เค เอส โคตรถูกที่แม่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยแล้วก็แต่งเป็นตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ด้ามจับที่จริงผมอยากได้เป็นแบบนี้ผมมีอยู่แล้วเดี๋ยวผมใส่ไปเลยด้วยกัน magazine สามสิบนัดก็เหลือๆครับนี่มันก็ไม่มีอะไรเยอะครับปืนก็มีแค่นี้เลยนะครับสำหรับ เอส เอ แปดห้า เอ็ม นะครับราคาประมูลผมว่าไม่เกิน สามหมื่น ด้วยซ้ำกระบอกเนี่ยเอาแล้วใครไอชวนผมมาพอดีเลยก่อนที่เราจะตัดเข้าไปดูในเกมกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเซฟหกช่องนะครับผมก็สามารถไปเติมได้ที่ร้านนี้เลยนั่นเองนะครับแอดมินเติมถูกเติมไวเติมดีแน่นอนยิ่งเติมเยอะยิ่งได้ coin แล้วเอา coin ไปสะสมแลกของได้นะครับผมหรือแลกส่วนลดนะครับเจอกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับไปเลย เหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต หรือสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาครับคนดูแล้วก็ตัดมาอยู่ในด่านกันที่เรียบร้อยแล้วนี่เองนะครับสำหรับปืนนี้นั่นเองนะครับผมถือว่าขึ้น scope ไวใช้ได้นะถือว่าปืนมันจะโคตรมหาโง่เวตาไรโคตรโง่เลยก็เถอะนะครับ อืมผมจะไปค่าย อาร์ วี ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเพราะตรงนั้นผมไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องไปนะ มันก็คือ quest เพื่อนไม่ใช่ quest ผมนั่นเองผมไปผมก็ไม่ได้อะไร อือขอลอง โอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ปืนนี้สามารถกดย้ำๆได้นั่นเองนะครับเขาจะยิงปุ๊บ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 นะครับ แต่ไม่สามารถกดค้างยิงรัวได้เด้อ เป็นปืนเคาะอ่ะมันคือปืนเคาะอ่ะ ก็เอามายิงซุ่มคล้ายๆ V คล้ายๆ เอส เค เอส ละมั้งครับแต่ผมไม่รู้นะว่าระหว่าง เอส เค เอส กับปืนนี่อันไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวเราจะได้ลองกันเร็วๆนี้เลยครับ ตอนผมหยิบมันมาเล่นนี่แหละ ผมเลือกเป็นช่องเขาเพราะน่าจะเป็นด่านที่เหมาะสมสำหรับปืนนี้สุดแล้วแหละไปเล่นระยะประชิดด่านไล่น่าจะแตก โห ไอ้เหี้ยยิงตีนบอทกันบอทจะตาย เจริญพร ก่อนบอทจะตายให้รู้สึกว่าด่านนี้ตรงนี้น่าจะไม่มีนะครับ สิ่งที่เรียกว่า safe ฟรีเนาะ ไอ้ปืนนี้โลกก็ลืมนะครับปีนี้สิบสี่เดี๋ยวเอาเก็บไปด้วยเลยแล้วกัน ผมน่าจะเอาไปขายอะนะ คงไม่ได้ไปทำอะไรหรอก เฮ้ย บอทบอทผู้เล่นปะ อืม ก็เราชัวร์ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ในใจผมว่าน่าจะเป็นบอทผู้เล่น เพราะถ้าเป็นบอทจริงอะเล่นลูกซองวิ่งมาชาร์จผมแล้วเอ้ยคนจริงเนี่ยไม่ใช่บอทจริง อันนี้แท็กมันก็มีราคาเก็บไปขายแล้วกัน โอเค เดี๋ยวลองค้นแถวๆนี้ก่อนหาของหาของชิวๆค่อยๆไล่เดินไป ระหว่างนี้ก็ใส่กระสุนไปด้วยแล้วที่จริงผมอยากเจอบอทที่มันเป็นดีอยู่นี้นะก็คงก็ต้องไปเล่นตรงนู้นแหละ เพื่อนผม mark ออกแล้วว่าไม่รู้มันรีบไปไหนนะก็ช่างเขาเถอะ ผมแบบไม่เน้นรอดอยู่แล้วไงเน้นมารีวิวประสิทธิภาพปืนให้เต็มที่เลยแล้วกันตายก็คือจบครับ มันไม่ใช่แบบพวกปืน เอช โฟร์ ที่ผมต้องระวังอะไรขนาดนั้น แป๊บนึงนะผมเมาว่ะไอ้เชี่ยมันเออกำลังเมาประตูได้ที่เลย ระหว่างนี้อันนี้ผมเล่นเป็นธรรมดานั่นเองนะครับไม่ได้เล่นปิดกั้นนะไม่รู้ว่าถ้าปิดกั้นจะได้โชว์หรือจะได้ตายนั่นเองนะครับเลยเล่นเป็นธรรมดาดีกว่า จะได้เล่นให้ดูได้นั่นเองนะครับ ใส่กระสุนทิ้งไว้ คนหรือเปล่าวะทำไมมัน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 เห็นผมมันเนี่ยเห็นผมไวเหมือนกันนะ เมื่อกี้ น่าจะบอทผู้เล่นปะ โอ้ใช้ เอส เค เอส ด้วยดีมากเลย เอามาขายครับเอามาขาย โอ้ rank master ไม่ใช่บอทละมั้งหรือบอทวะ ไม่มั่นใจ แต่ rank ข้างๆสูงใช้ได้เลย ก็เสร็จโจแล้วครับ ก็รอคำอัปเดตปั๊บเขาให้ ปืนมันก็โอเคอะคุณดู ปืนใช้ได้เลย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ไม่ต้องใช้อะดีกว่า <laughs> ผมจะไปไฮรูทเลยแล้วกัน ผมว่าจะไม่โดนตายนะ หาดักยิงคนดีกว่า เผื่อจะออกอิ่มใช่ไหม สำหรับซีรีส์แฝงตัวเดี๋ยวรอดู อี พี สองกันเลยนะครับ ช่วงนี้พยายามรีบทำให้อยู่ เพราะบางทีวันๆผมไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะครับ ผมตายเยอะเอาง่ายๆผมทำคลิปบ่อยนะ แต่ผมมาตายเยอะ คลิปมันก็เลยอาจจะไม่ได้ไวขนาดนั้น เพราะมันแฝงตัวเนาะ ถ้าเราอยากออกเยอะอยากได้ให้มันถึงสิบล้านในไวฉับ challenge ผมผมต้องใช้เวลานานมาก ก็เลยอาจจะต้อง บ้าบวกนิดนึง แต่พอบ้าบวกก็ตายครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ผมอยากรู้ว่าไกลขนาดไหนกระสุนมันย้อยมั้ง เฮ้ย มันก็ไม่ได้ย้อยขนาดนั้นนะ อย่างเงี้ย กระสุนไม่ได้ย้อยมาก เป็นปืนที่หมอเคาะจริงๆอะแหละ เอาไปเล่นระยะประชิดไม่ได้หรอก เหมาะสำหรับด่านนี้สุดละ ผมลงตรงนี้ขาน่าจะหักว่ะ เดี๋ยวขอซูมเล่นก่อนนะครับ เผื่อเจอคน ที่จริงผมจะดักยิงคนก็ได้นะ เดี๋ยวจะเบื่อกัน เดี๋ยวเข้าไปเล่นให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน ต้องค่อยๆลงนิดนึง โอเค โอ้โห เจ็บแค่นี้ ยังโออยู่ เพื่อนผมออกโคตรไวอ่ะ น่าจะวิ่งวิ่งวิ่ง quest เฉย เฮ้ย เออปล่อยมันไปเถอะ เปลืองกระสุน เฮ้ย เฮ้ย ประยุทธ์นินทาผมปะเนี่ย เฮ้ย ลุงหยุดนินทาผมปะเนี่ย ปุ๊บผมปรับเป็นสโคปคูณสองไว้ก่อนดีกว่า การสู้ เอ้ย ไกลกันไหนก็ได้วะ ที่จริงอยากจะปรับไว้การสู้ระยะประชิดนะ ผมส่วนตัวว่าปืนนี้ดีกว่า เอส เค เอส แล้วกัน แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าชอบเล่นแบบไหนกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าปืนนี้ใช้แล้วดีกว่า นิ่งกว่ายังไงไม่รู้ โอ้โห ยัดเข้ชมหน่อยก็ออกมาให้กูเลย โอ้โห คือตูไม่อยากได้ไง โอเค ไม่มีคน เดี๋ยวขึ้นสโคปไปนี่เลย ไม่มีคน ไม่มีคน โอ้มาหลายทิศจัดอะ มันยิงจากขอบข้างนี่ว่ะ ตายหนึ่งโอ้เปลี่ยนกระสุนก่อน ฮิวก่อน กระสุนเหลือเต็มแม็ก แค่แม็กเดียวเอง โอ้โห ผมอาจจะเงียบนิดนึงบางจังหวะนะครับ ตั้งใจเล่น โอ้โห ลุมเฮือไม่ไหว ไม่ไหว ปืนนี้มันยิงไม่ทันนะครับ สู้ไม่ไหวนะ แต่ก็ตามนั้นครับ คุณดูก็ปืนมันก็โอเคครับ แต่ถ้ามันระยะประชิดมันก็จะตามนั้นแหละ ผมแบบโดนไง สองทิศเลย เล่นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็หลอยผมมันวิ่งมาหลอย เออ แล้วด้วยความว่าผมไม่ได้ใส่เกราะด้วยเลยหลับไวเป็นพิเศษเลย โดนปืนบอดยิงหลับซะด้วย โอเค โอเค ปืนก็โอเคครับ ก็ อี พี นี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ คนดูเดี๋ยวจะไปอัด อี พี ของแฝงตัวต่อนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ก็ปืนนี้เป็นปืนที่ดีครับผม ส่วนตัวผมว่าดีกว่า เอส เค เอส นะครับผม แต่มันต้องมีเพื่อนเนาะ เล่นคนเดียวค่าเข้าไฮรูทค่อนข้างจะลำบากมากเหมือนตะกี้นะ แต่ปืนมันค่อนข้างจะเจาะเกราะดีนะครับ ผมทำการยิงไอตัวตะกี้ไปหน้าอกประมาณ สามสี่ นัด มันน่าจะใช้เจาะเกราะสามไม่ก็เกราะสี่นั่นเองนะครับผมก็ยิงตายประมาณเร็วอะยิงเร็วกว่า เอส เค เอส นะครับ กระสุนมันไม่ได้มดนะก็ปืนโอเคครับผมดีกว่า เอส เค เอส ละกันส่วนตัวผมนะครับ ใครว่าปืนไหนดีกว่ากันก็คอมเมนต์ไว้ละกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมที่ใช้ดูว่าปืนนี้มันดูนิ่งกว่าดูแบบกระสุนเป็นเส้นกว่านั่นเองนะครับผมส่วนตัวนะ โอเคครับผมเจอกันพัดหน้าครับ บายจ้า รีบไปอัดคลิปต่อแล้ว